มีแต่สิเปิดให้เบิ่งตัว แม่น ขนาดเปิดให้เบิ่งยังบ่มีไผเบิ่งเนาะ มาลูกมา ลงมาลูก เอา เอารีโมทอยู่ไหนเมื่อกี้ กำลังหาอยู่ข้าวหลาม ถามพี่เดชเบิ่งพี่เดชรู้เรื่องดีขึ้นยังตัว พี่เดชก็จะรู้นะคะว่าข้าวหลามเป็นยังไง กำลังหาข้าวหลามอยู่ขอบคุณสี่ท่านนะคะสามไลค์สามเลย YouTube ทำไม่อัพ อันนี้พามาเบิ่งสร้างทาสีบ้านเด้อ ทาหอดไสแล้วบ่ มันต้นไม้หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆบ้านงามงามงามบ่ เบิ่งสั่ง พี่ใจไปกดกริ่งสิลูกไป <laughs> It's me เห็นสร้างค่าบ้านบ่ กำลังอ่าขัดสีก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปดูเขาอย่างนั้น ได้ เดี๋ยว จะเอาเสื้อในรถไหม มา เขากำลังขัดขัดสีอยู่ กำลังขัดสีอยู่ข้างในนะคะ เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวพาเข้าไป ไปถือกล้องให้แม่หน่อย เออหนูจะได้ไม่ต้องถือกล้องไปทางนู้นนะหันหน้า เขาบอกว่าให้อยู่ข้างนอก เขากำลังขัดสีอยู่ ขัดไอ้ที่เป็นรอยตำหนิอ่ะ เพราะว่าคนเก่าเขาทำอ่าแขวน แขวนรูปภาพแล้วตะปู เศษตะปูมันยังอยู่เนาะก็เลย ก็เลยต้องขัดตัวนั้นออกก่อน คล้ายๆว่าโป๊ะเนาะพี่น้องจ๋า โป๊ะเอาสีมันออก โป๊ะเอาสีมันออก จะเลิกงานกี่โมงไม่รู้เอาอะไรฮะ
Where's the car keys?
จะไปไหน พรุ่งนี้เขาคงลงสีนั่นแหละวันนี้เขาขัดก่อน เขาเขาไม่ให้เราเข้าไปข้างใน เพราะว่าเราเป็นโควิด <laughs> ห้ามห้ามขัดใจเขานะ ผิดกฎหมายนะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ถามว่าบ้านหลังนี้ ฝุ่นไงใช่เขาไม่ให้เข้าไปทั้งฝุ่นแล้วก็ พี่ก็ไม่สบายแล้วก็กำลังขัดสีอยู่ก็เลยห้ามเข้า